ยามที่เกิดแต่ช้าซึ่งชาติทั้งปีทุกปัตนตายอยู่นานอยู่ในชีวิตทำมันดีให้ได้เป็นเกียรติเป็นศีลประโยชน์เท่านี้